อันนี้นะครับก็คือ เส้นทางศึกษาธรรมชาติกิ่วแม่ปาน นะครับ ก็เปิดให้ชมตั้งแต่ 6 นาฬิกานะครับ ถึง 16 นาฬิกา
ที่มันมีหมอกนะดูสิ
นะครับ เราก็รู้แล้วนะครับว่าความหนาวนี้คือ ระดับ 5 องศานะครับ นั้นก็ไปรอติดต่อไกด์นำทางอยู่นะครับ อันนี้ก็มาติดต่อนะครับจำเป็นต้องมี ไกด์นำทางนะครับ ก็คิดเป็น200 บาทต่อกลุ่มนะครับนี่เราก็พร้อมแล้วนะครับ นี่ก็สตาร์ทประมาณ 7:55 นะครับ นี่ครับไกด์ของเรานะครับ ไกด์เป็นผู้หญิงนะครับ
เราจะเดินขึ้นเขาลงเขาทั้งหมด จะมีอยู่ทั้งหมด 15 จุด เราอยู่จุดนี้ค่ะ
นะครับ
เรากำลังจะเดินขึ้นแบบนี้
ครับตามแผนที่เนี่ย
ตามเส้นทางใช่ค่ะ
ครับวนมาเป็นวงกลมนะ 15 จุดนะครับ
จุดที่ 8จุดที่8คือจุดไฮไลท์สุดของที่นี่จะเป็นลานไม้ที่เรานั่งแล้วก็ถ่ายรูปชมวิวด้านหลังเป็นท้องฟ้า ถ้าบางที่เราโชคดีเราก็จะมีโอกาสเห็นทะเลหมอกค่ะ ถ้าเกิดว่าเราประเมินตัวเองแล้วเราไปจุดที่ 1นะคะ
นี่ครับนางเอกกับไกด์นำทางนะครับ
เดินลงแล้ว
คนขวาน่ะไหวหรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ก็เป็นทางลาดแล้วนะครับ สักระยะหนึ่งนะครับ ข้างบนนี้อากาศก็ เบาบางนะครับ ขอแนะนำว่าให้หายใจเข้า ลึกๆนะครับ ด้านหน้าก็มี เสียงน้ำตกนะครับ
ไกด์ที่เขาอยู่สัก5-6 ปีมาแล้วค่ะ เขาบอกว่าเมื่อก่อนเศรษฐกิจดี เขาได้เดินต่อวันสูงสุด7
อ๋อ
รอบ
โอ้โห ข้อมูลสูงสุดนะครับ
<laughs> 7 รอบนี่คือต่อรอบนี่ประมาณ1
สูงสุด7 รอบนะครับ
ชั่วโมงนะส่วนจุดที่
นี่ครับ
13 ถึง 15เราก็จะเข้าป่าเหมือนแบบนี้ค่ะ
ถ่ายผู้หญิงดีกว่านะครับ
อ๋อ
นี่ครับ
ไป
ถ่าย
จอบค่ะ
สองสาวนะครับ
โอ้ ไม่มีลูกหาบค่ะจุดกันห้อง
แฟนกับไกด์นะครับ วันนี้เป็นปีใหม่ชาวเขานะครับน่าจะมงนะครับก็เมื่อวานก็
คนมงก็จะใส่ชุดมงเป็นชุด
จุดพลุกันปึ้งปังนะครับ
ใส่เท้ามีหมวกมีเสื้อ ถ่ายรูปตามสบายแล้วก็เราค่อยไปจุดต่อไปกันนะคะ
ข้างหน้าเป็นจุดน้ำตกน้ำตกลานสะดุดนะครับอ๋อมีกลุ่มข้างหน้าเรากลุ่มหนึ่งนะครับ สองข้างทางเราก็มีเฟิร์นนะครับโอ้มาครับเจอน้ำตกเล็กๆนะครับ ถึงอากาศจะเย็นละเบาบางครับแต่ก็ยังดีกว่าตอนเช้าเยอะเลยนะครับ ก็ ของเราก็
ไม่
ไปข้างหน้าเลยครับจะไปจุดที่2เลยนะครับครับก็ตรงนี้จุดแรกนะครับอ๋อไม่ใช่จุดที่2ครับน้ำตกลานเสด็จนะครับ มีตัวเลข02อยู่นะครับ อันนี้ก็เป็นนักท่องเที่ยวด้วยกันนะครับมีแสงอาทิตย์ด้วยครับ นี่ครับน้ำตกเสด็จนะครับนี่นะครับอันนี้ก็เป็น
อ๋อเหรอเพิ่งทำเหรอคะใช่ค่ะเป็นปีแรกเลยค่ะ
การเสด็จนะครับ เมื่อก่อนไม่มีบันไดนะครับตอนนี้ก็เป็นจุดท่องเที่ยวนี้ก็ เดินได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ติด ช่วงโควิดนะครับก็นักท่องเที่ยวก็น้อยลงครับอย่างที่เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ถึงอากาศเบาบางแต่ผมก็ยังพูดไม่หยุดนะครับ ก็เดินสวนกับนักท่องเที่ยวด้วยกันนะครับจะบอกว่าอากาศดีและสดชื่นมากเลยครับเนี่ย โอ้ต้นไม้ใหญ่มากเลยครับ ได้บรรยากาศ ป่าๆครับแล้วก็มี สะพานนะครับสะพานเชื่อมไปถึงฝั่งตรงข้ามนะครับ โอ้สวยงามนะครับมีแสงสะพานโอ้โหมีต้นไม้ใหญ่ครับโอ้ แสงมากมายนี่นะครับ ป้ายขึ้นไปเป็นป่าต้นน้ำนะครับ นี่ครับโอ้โหแล้วก็น้ำ ไหลลิงหลั่นนะครับ ไหลลดหลั่นนะครับ นี่
ไปสองสามน้ำค่ะ
ก็อะไรครับ อันนี้เป็นจุดที่3นะครับ อันนี้ครับทางนี้ก็ ชันนิดนึงครับ สำหรับคุณผู้หญิงที่เดินไม่ค่อยคล่องนะครับก็ ให้ใช้ไม้มาก็น่าจะดีนะครับ ตรงนั้นครับพระอาทิตย์ก็อยู่ด้านนั้นครับ นะครับ ความงามของธรรมชาตินะครับ ก็ ให้เดิน เหมือนจะผ่านจุดที่3แล้วนะครับ ก็ตั้งใจว่าให้ไปถึงจุดที่8นะครับ ก็ มี กลุ่มต่อๆไปนะครับตอนแรกเราแซงเขาต่อไปเขาก็แซงเรานะครับเป็นธรรมดานะครับ กลุ่มนี้เขาอายุน้อยกว่าเราเนาะให้เขาแซงไปเนาะเพราะเราแก่แล้วเนาะ นะครับก็มี แสงส่องมานะครับอากาศดีมากเลยครับ เดี๋ยวนี้ตรงนี้ทางแฟนผมเขาไม่ไหวเขาก็พักไว้ก่อนครับ นะครับตรงนี้ก็ ประมาณสัก30องศานะครับสบายๆ นะครับที่ความสูง 2,000 กว่าเมตรจากระดับน้ำทะเลนะครับ นี่นะครับ
หนึ่งพักจุดด้านบนนี้สองพัก
กระตอกกระแตะไปนะครับ
หางกิ่งก็จะหักบ้าง ต้นใหญ่ก็จะล้ม แต่ที่ใหญ่ที่ล้มไปคือจะคอยเป็นแสงใหม่ขึ้นแทนนะ โดยต้นไม้ก็ได้ทิ้งเม็ดไว้อยู่แล้วนานเข้านานเข้าคือจะเป็นต้นแบบนี้ ถ้าตรงไหนมีแสงก็คือ จะได้มีโอกาสเป็นต้นใหญ่ของข้างหน้า ถ้าตรงไหนไม่มีแดดก็คือเขาไม่ได้แสงก็คือเขา
เกร็ดนะครับก็
ไม่ไหวบอกได้นะ
สังเกตทาง ที่ตะวันออกนะครับก็ ต้นไม้ก็จะ พุ่งไปหาแสงนะครับอ๋อนี่ครับโดนเรียกไปถ่ายรูปนะครับ
นี่มีรอยเล็บหมีอยู่ค่ะคุณพี่เข้ามาดูใกล้ๆได้เลยนะคะ
ครับ มีรอย
เป็นรอยเล็บของเขา
เล็บอ๋อรอยเล็บต้นไม้เนี่ยครับ
รอยเล็บหมีค่ะ
นี่ครับอ๋อเล็บหมี หมีอะไรรู้ไหมครับ
เป็นหมีควายค่ะ
หมีควายหมีควายโหกนะครับ
ก่อนเขาอาศัยอยู่ตรงนี้แต่ว่า
รอยนี้ด้วย
โอ้โห
ปัจจุบันนี้เขาอพยพหนีไปแล้วค่ะ
นี่ครับรอยเล็บหมีนะครับอันนี้ผมจะทับท่านะครับ
เขาขึ้นปีนต้นไม้ไปหาน้ำผึ้งทานด้านบน
โอ้ รอยเล็บหมีเป็นรอย3 นิ้วนะครับ
อันนู้นด้วยข้างบน
โอ้เรียกว่า ปีนฝนนะครับ นะครับหมีควายนะครับโอ
แล้วมันจะปีน้ไปข้างบนเลยเหรอ
หมีควายที่
ปีนไปหาน้ำผึ้งทานนะคะ
หน้าอกเป็นตัววีใช่ไหม
ใช่
โอ้ครับ
ต้นไม้ตัวนี้
ก็หมีก็มีนะครับที่นี่นะครับ
เห็นไหม
ต้นนี้เรียกว่าต้นแข้งไก่หรือว่าข้อไก่
อ๋อต้นแข้งไก่นะฮะข้อไก่
ใช่ค่ะเพราะเขาเสื่อมเขาจะมีอายุ7 ปีถึง10 ปีจะเป็นผลจะเป็นดอกไม้สีม่วงๆ
ครับ7ปีถึง10 ปีครับ
จะกลายเป็นผลร่วงหล่นลงไปทั้งป่านี้ก็จะโล่งเพราะสองข้างทางจะมีแต่ต้นนี้ค่ะ
ต้น
มันจะเป็น
ข้อไก่นะครับ
ข้อค่ะ
อ๋อ
ด้านล่างอะค่ะ
อ๋อด
ตรงู
พวกข้ออย่างนี้ครับก็คล้ายๆกับชิคเก้นครับไก่
ใช่ค่ะ ค่ะ
โอ้ใช่ไก่จริงๆฮะ เป็นความรู้นะครับซึ่ง ไกด์นำทางก็จะคอยบอกพวกเรานะครับ ถ้าเดินเดินไปอย่างเดียวเราก็ยังไม่รู้เราก็จะมองว่าเป็นป่าแล้วก็ป่าแล้วก็ป่านะครับ ตอนนี้เราก็เดินมาถึงจุดที่5นะครับ จุดที่8ก็เป็นจุดไฮไลท์ที่ไกด์นำทางได้บอกมาครับรู้สึกว่า เดินไปได้ไม่เท่าไหร่นะครับเราอาจจะมีสิทธิ์ไปถึงจุดที่15หรือเปล่าครับไม่แน่ใจนะครับ ก็ต้องคอยลุ้นต่อไปเป็นป่า
ต้นไม้ใหญ่ที่ล้มตายลงไปต้นไม้เล็กด้านล่างก็จะขึ้นมาแทนค่ะ
ป่าซ้อนป่านะครับข้างหน้านะครับ
ส้มหรือป่าซ้อน
ป่าซ่อมค่ะ
ป่าซ่อม
เป็นซ่อมป่า
อ๋อซ่อมป่านะครับ
ต้นไม้เล็กด้านล่างจะซ่อมต้นไม้ใหญ่
นี่ครับ ป่าซ่อมป่านะครับ Dynamic Forest นะครับ ก็ ต้นไม้นั้นก็จะแข่งกันเพื่อไปหาแสงข้างบนนะครับ เพื่อการเจริญเติบโตนะครับ เพราะงั้นถ้า ต้นไหนที่ตายไปนะครับพลังแห่ง ธรรมชาติของป่าไม้ก็จะค่อยๆผุดขึ้นมานะครับ เขาเรียกว่าเป็น กระบวนการไดนามิกทางธรรมชาติ ว่า ป่าซ่อนป่านี่ครับคือต้นข้อไก่นะครับจำได้แล้วต้นหนึ่งนะครับ เสียงผมตั้งนานครับแต่อาจจะไม่รู้ว่าผมเป็นใครนะผมคือคนนี้นะครับ ที่อยู่ในกล้องครับ ต้นไม้นี้นะครับก็ไม่สามารถที่จะเอาไปทำบ้านหรือเฟอร์นิเจอร์ได้นะครับอันนี้เป็นการ
เพราะเป็นไม้เนื้ออ่อน
เพราะว่า
เพราะเป็นไม้เนื้ออ่อนผุพังง่ายค่ะสังเกต
เป็นไม้เนื้ออ่อนนะครับผุพังง่ายครับแล้วก็เอาไปทำอะไรได้บ้างครับฟืน
ประกอบเป็นปุ๋ย จะเป็นปุ๋ยให้กับ
ปุ๋ยนะครับ
พวกแมลงพวกสัตว์เล็กๆ
นะครับก็เป็น ให้ แมลง กินนะครับ
มันก็จะมีตัวด้วงครามอินทนนท์ที่นักท่องเที่ยวชอบเป็นส่วนใหญ่แต่ว่า <laughs> วันนี้ไม่เห็นบินค่ะจะเป็นสีตัวเล็กๆประมาณนี้สีม่วงผสมสี ฟ้าๆค่ะ
อ๋อมีด้วงคลามอินทนนท์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วหายไปไหน
<laughs> ที่เขาน่าจะเดินไป
นะครับก็ไก่น้องไก่ก็บอกว่า มีด้วงคามอินทนนท์นะครับเพราะว่าแต่ว่าวันนี้ไม่โผล่มานะครับ ก็ดูคนที่แต่งชุดคำๆแล้วกันเดินอยู่บนดอยอินทนนท์ ก็มีจุด ให้พักเป็น ระยะระยะระยะนะครับ
ต้นไม้มันล้ม
เนี่ย
มันแยก
ต้นไม้ล้มนะครับ นี่อันนี้เป็นไม้เนื้อแข็งไม้เนื้ออ่อนครับป๊ก
เป็นไม้เนื้ออ่อน
ไม้เนื้ออ่อนนะครับ
นี่ไงมันแยกเลย
ต้นนี้นะครับคือต้นเดียวกันครับกับต้นที่นอนอยู่นะครับ
อันนี้ชื่อต้นดอกผักไผ่ป่าค่ะ
ต้นดอกผักไผ่ป่านะครับโอ้โห
ผัก อันนี้จะเป็นดอกไม้หลังจากเป็นดอกไม้เขาจะเป็นเนี่ยค่ะผล
ดอกไม้นะครับ ผล
สีดำๆ
นะครับ
อุ้ย ผลสีดำๆค่ะ
ผลสีดำนะครับ
ตอนนี้ดอก
นี
จบปริญญาตรีแล้วเขาจะแต่งงานเลย
่ สวยๆนะครับ
ป่าแต่ว่าเป็นจุดตรง ที่เป็นตรงพระธาตุอะค่ะคุณพี่ที่คุณพี่ขับรถมาอยู่ทางด้านซ้ายค่ะ
อืม
เคยมีชาวญี่ปุ่น
อืมหลงเหรอ
เขา เขามาเป็นครอบครัวแล้วก็พอเสร็จทีนี้ คุณพ่อครอบครัวกำลังถ่ายรูปอยู่คุณพ่ออยู่ด้านหลัง
อืม
หันมาอีกทีคุณพ่อหาย
อ้าว
เลยไปเลย
หายไปไหนไม่รู้ตามหากันจน
อืม
เจอนะ
ถึงป่านนี้ก็ยังไม่เจอ
ฮะเหรอ
เหรอ
ค่ะ
โอ
โอ้
มันเป็นเพราะว่าชาวญี่ปุ่นบางท่านเขาชอบความท้าทาย
้ อ๋อ
อ่า
เดินไปเข้าป่าไม่เป็นไรหรอกนิดนึงนิดนึงเดินไปอีกเดินไปอีกหันมาอีกทีก็หาทางออกไม่เจอแล้วอะค่ะ
อ่า
อืมใช่เหมือน
ครับ
หา
ที่เราไปแล้ว
ก็
ไป
ต้องตระหนักนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ยป่าอะไรอย่างเงี้ยครับก็มี
ทิศทางมันไม่เหมือนกันใช่
ใช่นะครับป่าญี่ปุ่นหรือว่าป่าไทยนี้ก็คนละแบบกันนะครับก็ ความมั่นใจของอีกที่หนึ่งอาจจะใช้กับอีกที่หนึ่งไม่ได้นะครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้อง อาศัยเจ้าถิ่นนะครับในใจผมก่อนมานี้ผมก็แอบ ไล่คาถาไว้นะครับ
อะไรวะ
ว่า ชินบัญชร
ไปช่วยชุมชน
ครับ
ไปช่วยกับครอบครัวที่เขามีงานศพ ไปนำเงินส่วนหนึ่งไปทำอาหารให้กับแขกทาน
โอ้
ช่วยงานปีใหม่ม้งด้วยค่ะ
โอ้
นะครับก็
แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ ถ้าไม่มีไกด์อย่างเช่น ผู้สูง
เงินจากรายได้มัคคุเทศก์หรือไกด์นะครับก็เอาไปช่วยเหลือกิจกรรมในชุมชนต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็น งานศพผู้สูงอายุอะไร
ที่ตก อนุญาตนะคะ
แนวนั้นนะครับ นี่ก็เป็นจุดที่6หรือเปล่า ครับจุดที่6นะครับเป็นจุดที่อธิบายถึงเรื่องเถาวัลย์นะครับว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่าง สัตว์นะครับสู่ธรรมชาติครับอย่างเช่นกระรอกนะครับ
อืมต้นเถาวัลย์
นะ ก็เถาวัลย์พันเกี่ยวที่เลี้ยวรถนะครับ
อืม
ก็นี้ ธรรมชาติแสงและความซับซ้อนของ ระบบ
เริ่มร้อน
นิเวศในป่านะครับ
อืมเสื้อเขา
นี่ครับเสื้อประจำเผ่าของไกด์เรานะครับ ไกด์นี้เผ่าไหนครับเนี่ย
เผ่าม้งค่ะ
เผ่าม้งนะครับก็วันนี้วันปีใหม่ม้งนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ไกด์อุตส่าห์นำทางนะครับ
ไกด์ก็เลยน้อย
ผู้จะดังมากช่วง 2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับช่วงตี 4ก็มีอีกรอบครับ ครับ ก็เหลือ
ด้านล่างด้านซ้ายมือของเราตรงนี้เป็นช่องลม
ช่องลมนะครับ
แล้วก็เขาจะกลายเป็นอุโมงค์ต้นไม้ เข้าไปถ่ายรูปได้สวยนะคะ
เป็นโพรง
โพรง
ลมก็จะพัดมา เป็นระยะระยะค่ะ
ไปจุด8เดียว
<laughs>
ก็
เพราะเราต้องกระแทกเขาเยอะค่ะ
พอถึง
แต่ว่าหลังจากนั้น 13 ถึง 15 เราจะต้องขึ้นเนิน4เนินด้วยกันค่ะ
ตัวอะไรอ่ะ
อันไหนคะ
เนี่ย ดำๆข้างล่าง ไปแล้ว
ไปแล้ว
ไปแล้ว